ยืนหนึ่งเรื่องท่าโพสแอนทองโพสท่าจัดเต็ม เห็นแล้วต้องยื่นมง เป็นนักแสดงสาวที่มากไปด้วยความสามารถทั้งงานละครในฐานะนักแสดงทั้งผู้จัด และยังพ่วงตำแหน่งนางแบบระดับแถวหน้าที่มีการโพสท่าที่เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้ แต่ละรูปเรียกว่าไม่เคยซ้ำกันสักรูปเลยทีเดียว ไม่ว่าจะงานรีวิวหรืองานถ่ายเล่น เรียกว่าสาวแอนเต็มที่ทุกช็อต ยิ่งรูปล่าสุดที่โพสต์นี้แทบจะยื่นมงให้เลยทีเดียว เพราะสาวแอนมาในลุคหน้าสด โชว์ความสดใสของใบหน้า ที่แม้จะไม่ได้แต่งแต้มอะไร ก็ยังคงสวยและดูดีทุกมุมมอง สวยแบบไม่มีอะไรกั้น สวยแบบสวยไปไหน ยิ่งได้ท่าโพสฉบับแอนเข้าไป ก็ยิ่งทำให้ภาพดูมีมิติ มีความงาม เรียกว่ามองเพลินได้ไม่เบื่อเลยทีเดียว เรื่องโพสต้องยกให้สาวคนนี้จริงๆ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอนทอง ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวอันดับแซ่บค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ